เติมสีสันให้กับชีวิต สบายทุกการสวมใส่ Rubber Soul รุ่น Balance-2 รองเท้าแตะแบบหูคีบ สวมใส่สบาย สีสันลงตัว ใส่เท่ใส่เก๋ ใครที่อยากจะมีรองเท้าแตะใส่เที่ยวสงกรานต์นะ ใส่เที่ยวเล่นลุยน้ำลุยฝนนะ หรือว่าไปเที่ยวทะเลนะ จัดไปเลยครับ ตอนนี้แบรนด์ Rubber Soul นะ Balance-2 กำลังมีโปรโมชั่นอยู่นะ ผมปักตะกร้าไว้ที่หน้าคลิปตรงนี้แล้วนะ กดสั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรอยู่นะครับ ใครที่อยากจะได้รองเท้าสีสันนะ สวยงามนะ ลงตัวเป็นแบบ two-tone นะ รองเท้านี่นุ่มมากๆครับ นี่นะฮะคืนตัวได้ไวนะครับ ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลนะ หูรองเท้านี่นุ่มไม่กัดเท้าไม่บาดเท้านะครับ พื้นรองเท้านี่สบายเท้ามากๆเลยนะ ด้านหลังนะ พื้นรองเท้านี่กันลื่นนะครับ กันลื่นทุกคู่เลยนะ ไม่ต้องกลัวลื่นล้มนะ ใส่สบายมากๆนะครับ นี่นะฮะ Rubber Soul เนี่ยเป็นรองเท้าแบรนด์ไทยนะครับ ที่ได้ชื่อว่า นุ่มนะสบายเท้ามากๆนะ สายรองเท้านี่ไม่รัดเท้าเลยนะฮะสวมใส่พอดีนะ จะเท้าเล็กเท้าใหญ่นะ ถ้าชอบสีไหนนะ ไซส์ไหนก็จัดไปเลยฮะ อย่าช้านะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ นี่นะครับ สวยจริงๆครับ ใส่สบายจริงๆนะใครที่อยากจะได้รองเท้าแตะแบบหูคีบนะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะ Rubber Soul รุ่น Balance-2 นะฮะนี่นะครับ มีหลายสีมากๆเลยนะ สีสันฉูดฉาดมากๆนะเก๋ไก๋นะ เป็นแฟชั่นนะ Rubber Soul Balance-2 ถูกใจจริง ๆ ครับ